ดู rate หน่อยนะแพ็คนี้ เฮ้ย Team of Tournament สวัสดีครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรานะครับ Nucky TV วันนี้เนี่ย มีโทเค็นเข้ามาอีกแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ World Cup Token แล้วนะครับ เป็นโทเค็นของอีเวนต์ใหม่นั่นก็คือบนหน้าจอนี้เลยครับ Winter Wildcard Swap นั่นเอง นะวันนี้ผมจะพามาดูว่าswap ของ Winter Wildcard เนี่ยมีกี่ใบ อยู่ถึงวันไหนแลกแพ็คอะไรได้บ้างนะครับ แล้วมีรางวัลอะไรให้แลกบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาอัปเดตวันนี้ด้วยนะครับ จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย นะครับ มาเริ่มที่ รายละเอียดตรงนี้ก่อนนะครับของ Winter Wildcard Swap นั่นเอง นะครับ ก็ ในจดหมายน้อยเนี้ยมันก็บอกว่า Winter Wildcard Swap เนี่ยจะมีทั้งหมด 25 โทเค็นนะครับ นะ 25 โทเค็น ก็จะมีโทเค็นเนี่ยเริ่มเข้าตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ ที่ข้อความนี้บอกมานะครับ แล้วก็จะอยู่ไปถึง โทเค็นเนี่ยจะมาเรื่อยๆ จนไปถึงวันที่ 6 มกรานะครับ 6 มกรา นะครับแล้วบอกว่าเนี่ยถ้าทุกคนได้รับข้อความอันเนี้ยมันก็จะได้โทเค็นฟรีแล้วคนละ 1 ใบนะครับ คนละ 1 ใบนะครับแล้วมันบอกว่า โทเค็นเนี่ยจะอยู่ใน Objective นะครับ อยู่ใน Objective First Own Fiesta Silver Star หรือว่า Objective ต่างๆนะครับ แล้วก็จะอยู่ใน SBC ด้วยนะครับ SBC ด้วย แถมก็จะมีบางอันอยู่ใน Marquee นะครับ และบางอันก็จะอยู่ใน store เหมือนเดิมที่บางแพ็คที่มันก็จะมีโทเค็นนี้แอบแอบอยู่ นะครับผม นะครับผมก็ มันบอกว่ามี 25 โทเค็นใช่ไหมมันบอกว่าบางโทเค็นเนี่ยเป็นโบนัสโทเค็นนะครับอยู่ใน store นั่นหมายความว่า ผมว่ามันอาจจะมีมากกว่า 25 นะ ถ้ารวมใน store ด้วย นะครับ ถ้ารวมใน store ด้วยมันอาจจะมีมากกว่า 25 นั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของรางวัลเนี่ย นะรางวัลเนี่ยมันเข้ามาให้แลกแล้วนะครับ เข้ามาให้แลกแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะแลกได้จนถึงวันที่ 13 มกรา นะครับ 13 มกรานะครับสำหรับตรงนี้นะระบบโทเค็น นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับจดหมายน้อย EA ฝากมานะครับผม อ่ะโอเค นะครับ มาถึง ไปดู Objective ก่อนนะ วันนี้ผมเช็คไปด้วย นะครับ Objective อันนี้ โอเค ยังไม่ได้มีอะไร อันนี้ First Road Fiesta อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นของเก่านะครับ ของเก่าในนี้ยังไม่มีโทเค็นแต่อันใหม่น่าจะมีโทเค็นแล้วนะครับ ต้องรอ quest ใหม่มานะครับ quest เก่ามันยังไม่หมดนะครับ ส่วน Milestone โอเค Milestone ก็วันนี้น่าจะยังไม่มีอะไรใหม่นะครับ วันนี้ไม่มีอะไรใหม่นะงั้นเราไปดู SBC กันเลยดีกว่า SBC นะครับนี่เดี๋ยวผมไปรับให้ดูก่อนว่าโทเค็นที่ได้ฟรีอ่ะมันอยู่ในนี้นะครับ เนี่ยมันจะอยู่ใน store นี้เลย เราก็กดเข้ามาปุ๊บนะครับ กดเข้ามาปุ๊บมันก็จะอยู่ในนี้แหละ นี่ครับผมก็ได้มาแล้ว1ใบนะ ทุกคนต้องได้เหมือนกันนะครับ ของฟรี1ใบ EA เขาแจกมานะครับ เขาเก็บเข้าคลังไปก่อนนะ ตรงนี้อ่ะมาดู SBC กันหน่อยครับ SBC วันนี้อ๋อ นี่ไง มีแพ็ค loop เป็น 81 บวก double upgrade นะครับวันนี้ทำซ้ำได้เรื่อยๆ แล้วก็ อ๋อ นี้ 85 Semi Final Nation Upgrade นะครับ Semi Final Version Final Nation Upgrade เนี่ย ก็จะมีได้ลุ้นตัวอาร์เจนตินา โครเอเชีย ฝรั่งเศส โมร็อกโก นะครับ rate 85 บวกเลย ตรงนี้ก็เดี๋ยวผมทำแพ็คนี้เปิดให้ดูด้วยนะครับ แพ็คนี้เปิดให้ดูด้วย มันทำได้ครั้งหนึ่งและอีก 2 วันมันจะให้ทำได้อีกครั้งหนึ่งนะครับอันเนี้ยนะเดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูนะครับแล้ววันนี้ก็มี SBC Token มาให้เลยนะครับ1ใบนะครับเป็น SBC ตรงนี้1ใบก็คือไอ้ token swap อันเนี้ยมันก็จะสบายกว่า World Cup Token นิดนึงตรงที่ว่า World Cup Token เนี่ยมันจะไม่มีใน SBC เลยสังเกตไหม World Cup Token มันอยู่ใน Objective อยู่ใน Store อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าไอ้โทเค็นของ Winter Wildcard เนี่ยมันมีอยู่ใน SBC ด้วยนั่นก็คือมันก็จะประหยัดแรงเราได้นะครับแต่ก็จะเปลืองการ์ดหน่อยนะครับแต่ก็จะทำง่ายกว่านั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวติ๊กไว้ให้1อันนะครับต้องทำนะอันนี้อย่าลืมนะครับผมอ่ะโอเคนะสำหรับ SBC วันนี้ก็นี่ครับ85บวก81บวก Double Upgrade นะครับเดี๋ยวผมดูค่าทำให้ก่อน81บวกนะครับใช้การ์ดทองหมดเลยนะครับ11ใบใช้การ์ด rare 5ก็นี่แหละครับนะสำหรับแพ็ค loop นะที่จะเปิดลุ้นตัว Team of the Tournament นะครับสำหรับ week นี้ก็เป็น81บวก Double Upgrade นะครับส่วนอันนี้ที่ได้โทเค็นใช่ไหมเดี๋ยวผมดูให้ว่าทำยังไงนะครับ ที่ได้โทเค็นนะครับก็ใช้นักเตะ First Own นะครับ1ใบขึ้นไปนะครับใช้นักเตะสัญชาติเดียวกันเนี่ย ขั้นต่ำ4ใบนะครับใช้นักเตะการ์ด rare 1ใบขึ้นไปนะครับ rate เอา65นะครับเคมี13ขึ้นไปนะครับก็จะได้รับ โทเค็นอันนี้ไปนะครับ ก็ไปจัดกันดูเดี๋ยวผมก็ทำด้วยนะครับส่วนอันนี้เดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูทีเดียวนะครับไปดูที่รางวัลก่อนนะครับรางวัลของ Winter Wildcard Swap ว่ารางวัลมันมีอะไรให้แลกบ้าง นะครับ ปึ๊บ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  ปึ๊บ อ่ะนี่เลย อย่างแรกนะครับ ใช้10โทเค็น ก็จะได้แพ็คนี้ครับ83คูณ25โอ้โหเอาอีกแล้วเว้ยเฮ้ย และอันนี้ ใช้5โทเค็นนะครับจะได้รับแพ็ค84บวก Player Pick นะครับ3ซองโอ้โห5โทเค็นเหรอได้84บวก3ซองว่ะเดี๋ยวผมขอดูให้ครบก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้3โทเค็นนะครับจะได้แพ็ค81คูณ11 rare 81คูณ11เหรอโหแพ็คนี้ลุ้นยากเหมือนกันนะครับแล้วก็มีนักเตะเป็นซานโดรโตนาลีนะครับซานโดรโตนาลีใช้10โทเค็นเหมือนกัน นะโห10โทเค็นอันนี้ได้ซานโดโตนาลีแล้ว10โทเค็นอันนี้ได้83คูณ25โอ้โห อันนี้15โทเค็นนะครับได้85คูณ10ไอ้85คูณ10เนี่ยมันก็เป็นแพ็ค ค่อนข้างได้ลุ้นอยู่ใช่ไหมก่อนอันนี้เราเปิด84คูณ20ไปแต่ผมว่า85คูณ10เนี่ยก็เป็นแพ็คที่ได้ลุ้นเยอะค่อนข้างเยอะเลยแหละ นะครับ แล้วก็อันนี้15โทเค็นได้85บวก Winter Wildcard Player Pick 15โทเค็นเหรอได้นักเตะ85บวก Winter Wildcard Player Pick 1 5ใบเลือก1ใบ โอ้ผมว่าอันนี้มันใช้โทเค็นเยอะมากเลยนะถ้าให้ดูตรงนี้ผมว่ายังไม่แนะนำแต่ว่าเรายังไม่เห็นตัว wild card เลยว่ามันมีใครบ้างนะครับ แต่มันใช้โทเค็นตั้ง15อันอะผมไม่ค่อยเชียร์เลย อันนี้ส่วนแพ็คนี้20โทเค็นนะครับจะได้83คูณ25 Rare Player Pack โอ้ย นะครับก็คือ20โทเค็นเลยอ่ะจะได้แพ็ค83คูณ25 3ซองนะครับ3ซอง ใช้20โทเค็นโทเค็นมันบอกก็มี25ถูกไหม แต่อันนี้ใช้20แล้ว นะครับโอ้ก็เยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็อันนี้นักเตะคีแลนทิปเปีย2โทเค็น นะครับ2โทเค็นดู stat หน่อยสิ Work Rate Medium Medium นะครับ skill move 3ดาวเท้า4ดาวตำแหน่งเป็น RB เปลี่ยนเป็น RWB RM ได้นะครับ ความเร็ว 9383 กดความเร็วก็ใช้ง่ายขึ้นนะครับ จ่ายบอลโอเคเลยนะครับ cross ดี Agility 71 นะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะตรงนี้ React ได้ดี89 Ball Control 89 เกมรับดี Stamina เยอะนะครับ มีทุ่มไกล มี Early Crosser สำหรับทิปเปีย พวก stat ก็ยังกลางๆนะผมว่าไม่ได้อะไรมากมาย แต่มันแค่2โทเค็นเอง ผมว่าดู เดี๋ยวต้องดูอะนะว่าโทเค็นแล้วเราแลกอะไรดีนะ ผมไปดูก่อนตรงนี้ มันมีแพ็คไอ้ที่น่าสนใจเลย อันแรกก็ผมให้อันนี้ 85คูณ10 ซึ่งมันก็เป็นแพ็คที่ค่อนข้างได้ลุ้นอะแต่มันก็ใช้ 15 โทเค็นไปเลยนะครับ ถ้าแลกแพ็คนี้ 15 โทเค็น เราก็จะเหลืออีก 10 โทเค็นถ้าเราเก็บครบเลยนะ อีก 10 โทเค็นเนี่ย ก็แลกอันนี้ได้นะครับ 83คูณ25 ได้อีกซอง ก็เท่ากับว่าถ้าแลกซองล้วนเลยอ่ะ ก็จะได้แพ็คเนี้ย1ละ แล้วก็จะได้ 83 ไม่ใช่ แล้วก็จะได้ 85คูณ10 อีก 1 โห ก็เข้ากับว่าได้แค่2แพ็คเองนะครับ 2แพ็คเอง แต่ถ้าเรากั้นใจสมมุติเราแลกอันนี้ 20 โทเค็น 83คูณ25 3 ซองนะครับ 20 โทเค็น เหลืออีก 5 โทเค็น เราก็จะแลกอันนี้ได้ 84 Player Pick ได้ โห โห ก็ได้หลายรูปแบบเหมือนกันนะเนี่ย นะ แต่ไอ85 Winter Wildcard Player Pick เนี่ย อันนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ คือถ้าใครอยากลุ้นแบบเอาแพ็คที่มันแบบได้ลุ้นที่สุดไปเลยอ่ะ ผมว่าแพ็คเนี้ยก็น่าแลกนะฮะ85คูณ10นะ85คูณ10 15 โทเค็นเสร็จปุ๊บเหลืออีก10 โทเค็นก็ไปแลกอันนี้อีกอันหนึ่ง83คูณ25นะฮะ83คูณ25 ก็ใกล้เคียงกับ84 20 นั่นแหละนะครับผมให้อยู่ใกล้เคียงประมาณหนึ่งนะครับ นะ ส่วนผมในใจผมแอบหวังอันนี้เพราะผมอยากได้ลุ้นหลายแพ็คหน่อย เพราะว่า84 20 ผมเปิดเกลี้ยงไปหมดแล้วนะครับ ผมก็เลยในใจผมแอบคิดว่าอยากแลกแพ็คนี้83คูณ25 3 ซองนะครับ แล้วก็83คูณ25 อันนี้อีกซองหนึ่งก็จะเป็น 25 โทเค็นพอดีนะครับ ผมแอบหวังอันนี้นะ ผมแอบหวังอันนี้นะครับ เอาแบบให้ได้ 80 ก็คือถ้าแลกชุดเนี้ยก็คือจะได้ 83คูณ25 เนี่ย 4 ซองไปเลยนะครับ 4 ซองไปเลย แต่ว่ามันก็จะ 25 โทเค็นพอดีเป๊ะเลยนะครับ พอดีเป๊ะเลยนะ เอ้ย เดี๋ยวสิ ไม่ใช่สิ เดี๋ยวก่อนนะ 83คูณ25 3 ซอง อันนี้มัน 20 โทเค็นใช่ไหม แต่ว่า 83 25 นี้มัน 10 โทเค็น โอเค อันนี้ไม่ได้ เอาใหม่นะ ถ้างั้นเนี่ย ถ้าเราแลกอันนี้ 83คูณ25 เนี่ย 3 ซอง 20 โทเค็น มันจะเหลือ 5 เหลือ 5 เราก็จะแลกอันนี้ได้ 84 Player Pick 3 ซอง นะครับต้องเป็นแบบนี้ถ้าจะแลก83 25 3ซองแล้วก็มันก็จะได้แพ็คนี้นะครับ ก็ คือถ้าเน้นจำนวนอะ ถ้าใครเปิด84ไปหมดแล้วอย่างเงี้ยอยากเน้นจำนวนในแพ็ค83อะ3ซองอะ ก็แลกอันนี้แหละ นะครับแต่ถ้าใครแบบว่าบางคนยังดอง84คูณ20อยู่อย่างเงี้ย เขาก็คงอาจจะแบบว่าโอเคแพ็ค84มีแล้วนั้นก็จะข้ามไป85คูณ10เลยอันนี้ก็ได้อยู่ นะครับหรือถ้าใครอยากลุ้นโอเคอยากให้แบบ ลุ้นตัวดีไปเลยแบบมีโอกาส ลุ้นตัวดีให้มากที่สุดไปเลยก็เนี้ยแพ็คนี้แหละ85คูณ10นะครับหรือจะดองไป Winter Wildcard อะตามข่าวหลุดมามันบอกว่า Winter Wildcard จะมี2ทีมนะครับแล้วหลังจาก Winter Wildcard เนี่ย ก็ดูจะเข้า Event Team of the Year แล้ว นะครับก็ผมว่าถ้าจะกั้นใจดองไป Team of the Year เนี่ย ผมว่ามันก็ได้อยู่นะมันก็ได้อยู่นะครับมันก็ได้อยู่ ส่วนผมมันไม่ได้สายดองแพ็คไงผมก็เลยไม่ได้มองถึงเรื่องดองมากแต่ถ้าใครอยากดองก็ดองได้ นะครับ ในใจผมตอนนี้แอบ แพ็คนี้นะครับแอบแพ็คนี้83 25 3ซองและก็84 Player Pick 3ซองนี้เหมือนกันในใจตอนนี้นะครับที่จะแลกนะครับ3ซอง2 quest นี้ นะครับ2 quest นี้ นะเพื่อนๆก็ลองวางแผนกันดูแล้วกันนะครับวางแผนกันดูแล้วกัน นะว่าจะแลกอะไรกันบ้างนะครับ25โทเค็นนะผมก็ เช็คให้เรียบร้อย นะครับเช็คให้เรียบร้อย นะประมาณนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสงสัยอะไรตรงไหนยังไงก็คอมเมนต์ถามกันได้นะครับสำหรับเรื่อง Winter Wildcard Swap นะครับ ถามได้เลย ก็โอเคเราก็มาทิ้งท้ายด้วยแพ็คนี้นะครับ85บวก Semi Final Upgrade นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยใช้ rate 83นะครับแล้วก็ใช้การ์ดดำ1ใบนะครับจัดไปเดี๋ยวผมทำแพ็คนี้เปิด นะครับ จัดเรียบร้อยนะครับ quest นี้ ไปฮะ ลุ้นกัน85บวก นะครับ จัดไป นะครับมา ดู rate หน่อยนะแพ็คนี้ เฮ้ย Team of the Tournament โอ้โห อามาบัตนะ87โอ้โห โอ้โหพอ Team of the Tournament เนี่ยใจมาเลยนะครับแต่พอเป็นธงชาตินี้เนี่ย ใจแป้วเหมือนกัน <laughs> โอ้โห เอาก็พอได้อย่างน้อยก็ได้เอา83ไปแลกเรท87นะครับคงยังไม่ได้ใช้งานอะไรนะครับ ใครยังไม่ทำก็ลองดูนะครับแพ็คมันก็ไม่แพงมากนะครับโอเคสำหรับคลิปอัปเดตวันนี้ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับผม